ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะห์ที่ 118 อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
ความว่าและบรรดาผู้ไม่รู้กล่าวว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงไม่กล่าวแก่พวกเราหรือมีสัญญาณหนึ่งมายังพวกเราโดยตรงเช่นนี้แหละบรรดาผู้ที่มาก่อนหน้าพวกเขาก็กล่าวเช่นเดียวกับคำพูดของพวกเขานี้ซึ่งหัวใจของพวกเขาคล้ายกันแน่นอนว่าเราได้แจกแจงสัญญาณต่างๆไว้แก่กลุ่มชนที่เชื่อมั่น คำอธิบายของอายะนี้บรรดานักอธิบายอัลกุรอานต่างมีมุมมองที่แตกต่างกันว่าใครเป็นผู้กล่าวประโยคที่ว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงไม่กล่าวแก่พวกเราหรือมีสัญญาณหนึ่งมายังพวกเราโดยตรง บางท่านระบุว่าเป็นคำกล่าวของพวกนาซอรอและบางท่านก็ว่าเป็นถ้อยคำของพวกยะฮูดและนาซอรอและบ้างก็ว่าเป็นคำพูดของผู้ปฏิเสธศรัทธาชาวอาหรับ ซึ่งท่านอิบนุกะซีรได้นำเอามุมมองของบรรดานักวิชาการเหล่านี้มาแสดงว่า ท่านมุฮัมมัดบินอิสฮักกล่าวว่ามุฮัมมัดบินอบีมุฮัมมัดเล่าให้ฉันฟังจากท่านอิกริมะห์หรือท่านซะอีดบินญูเบร จากท่านอิบนีอับบาสกล่าวว่าฮุรอยมาระห์ได้กล่าวแก่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้มุฮัมมัดหากท่านเป็นศาสนทูตจากอัลลอฮ์จริงดังที่ท่านอ้างละก็จงกล่าวแก่อัลลอฮ์ให้สนทนากับเราจนกระทั่งพวกเราได้ยินคำพูดของพระองค์ ดังนั้นพระองค์อัลลอฮ์จึงทรงประทานอายะนี้มาว่าและบรรดาผู้ไม่รู้กล่าวว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงไม่กล่าวแก่พวกเราหรือมีสัญญาณหนึ่งมายังพวกเราโดยตรงท่านมุญาฮิดได้อธิบายในถ้อยคำที่ว่าและบรรดาผู้ไม่รู้กล่าวว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงไม่กล่าวแก่พวกเราหรือมีสัญญาณหนึ่งมายังพวกเราโดยตรงเขากล่าวว่าหมายถึงเหล่านาซอรอเป็นผู้กล่าวประโยคนี้ซึ่งท่านอิบนุจารีดก็เห็นพ้องด้วยกล่าวว่าสำนวนของอายะนี้ระบุถึงพวกเขาแต่ท่านอิบนุกะซีรกล่าวว่าประเด็นที่อธิบายนี้ยังต้องพิจารณาโปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่1หน้าที่351เนื่องจากในสายรายงานที่นำมาแสดงข้างต้นนี้มีผู้รายงานที่ชื่อว่ามุฮัมมัดบินอบีมุฮัมมัดเป็นบุคคลมัจฮูลคือไม่เป็นที่รู้จักและไม่สามารถสืบสอบประวัติได้ฉะนั้นหะดีษนี้จึงอยู่ในสถานะดออีฟขณะที่อบุลอาลียะห์และท่านรอเบียบินอานัสและท่านกอตาดะห์และท่านซุดดีได้กล่าวในการอธิบายอายะนี้ว่าผู้ที่พูดประโยคนี้คือผู้ปฏิเสธศรัทธาชาวอาหรับเช่นนี้แหละบรรดาผู้ที่มาก่อนหน้าพวกเขา ก็กล่าวเช่นเดียวกับคำพูดของพวกเขานี้คำว่าบรรดาผู้มาก่อนหน้าพวกเขาหมายถึงชาวยะฮูดและนาซอรอฉะนั้นความหมายตามการอธิบายนี้จึงหมายถึงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาชาวอาหรับได้พูดเช่นเดียวกับที่พวกยะฮูดและนาซอรอได้เคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
ความว่าเมื่อโองการได้มายังพวกเรา พวกเขาก็กล่าวว่า เราจะยังไม่ศรัทธาจนกว่าเราจะได้รับเช่นเดียวกับที่บรรดารอซูลของอัลลอฮ์ได้เคยรับมาแล้วอัลลอฮ์ทรงรู้ดีในการที่จะมีสารของพระองค์แก่ผู้ใดความต่ำต้อยและการลงโทษอันรุนแรงจะประสบกับบรรดาผู้ประพฤติผิดณที่อัลลอฮ์ในสิ่งที่พวกเขาวางแผนการซูเราะห์อันอันอามอายะที่124
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب تفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأ. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
ความว่าและพวกเขากล่าวว่าเราจะไม่ศรัทธาต่อท่านจนกว่าท่านจะทำให้แผ่นดินแยกออกเป็นธารน้ำแก่พวกเรา หรือท่านมีสวนอินทผลัมและองุ่น แล้วทำให้มันแยกออกเป็นแม่น้ำหลายสายพวยพุ่งออกมาจากมัน หรือท่านทำให้ฟ้าหล่นลงมาบนพวกเราเป็นเสี่ยงๆตามที่ท่านอ้างหรือนำอัลลอฮ์และมาลาอิกะห์มาให้เห็นประจักษ์หรือว่าท่านมีบ้านหลังหนึ่งที่ตกแต่งอย่างตระการตาหรือท่านขึ้นไปบนฟ้าเราก็จะยังไม่ศรัทธาต่อการขึ้นไปของท่านจนกว่าท่านจะนำเอาคัมภีร์เล่มหนึ่งลงมาให้เราได้อ่านมันประกาศเถิดมุฮัมมัดมหาบริสุทธิ์แด่องค์อภิบาลของฉันฉันเป็นใครหรือ นอกจากเป็นปุถุชนเป็นศาสนทูตซูเราะห์อัลอิสราอายะที่90ถึง93
قال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
ความว่าบรรดาผู้ซึ่งไม่หวังจะพบเรากล่าวว่าทำไมมาลาอิกะห์จึงไม่ถูกส่งลงมายังพวกเราหรือเราจะไม่ได้เห็นองค์อภิบาลของเราแน่นอนว่าพวกเขาเย่อหยิ่งในตัวของพวกเขาเป็นอย่างยิ่งและได้ละเมิดขอบเขตอย่างใหญ่หลวง ซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่21
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
ความว่าทว่าพวกเขาทุกคนต้องการที่จะให้มีแผ่นบันทึกที่แผ่กลางมาถึงพวกเขาซูเราะห์อัลมุดดัสซิรอายะห์ที่52ท่านอิบนุกะซีรอธิบายว่ายังมีอัลกุรอานอีกหลายอายะห์ที่แสดงถึงความปฏิเสธของบรรดาผู้ตั้งภาคีชาวอาหรับในการละเมิดและการดื้อดึงของพวกเขาอีกทั้งการตั้งคำถามของพวกเขาที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆแก่พวกเขาเลยแต่มันคือการปฏิเสธและการดื้อด้านของพวกเขาโดยแท้จริงเช่นเดียวกับชนชาติก่อนหน้าพวกเขาจากชาวคัมภีร์ทั้งสองคือเหล่ายะฮูดและนาซอรอพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة.
ความว่าชาวคัมภีร์จะขอร้องเจ้าให้นำคัมภีร์เล่มหนึ่งจากฟากฟ้าลงมาให้แก่พวกเขาแน่นอนว่าพวกเขาได้เคยขอร้องมูซาในเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่านี้มาก่อนแล้วโดยพวกเขากล่าวว่าจงให้พวกเราได้เห็นอัลลอฮ์อย่างชัดเจนซูเราะห์อันนิซาอายะที่153
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة.
ความว่าและจงรำลึกถึงเมื่อครั้งที่พวกเจ้าได้กล่าวว่าโอ้มูซาพวกเราจะยังไม่ศรัทธาต่อท่านจนกว่าพวกเราจะได้เห็นอัลลอฮ์อย่างชัดเจนซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะห์ที่55ถ้อยคำที่ว่าหัวใจของพวกเขาคล้ายกันหมายถึงหัวใจของบรรดาผู้ตั้งภาคีชาวอาหรับและหัวใจของบรรดากลุ่มชนก่อนหน้าพวกเขาชาวยะฮูดและนาซอรอในการปฏิเสธดื้อดึงและการละเมิดดังที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
ความว่าเช่นเดียวกันไม่มีรอซูลคนใดที่ได้มายังบรรดาผู้ที่มาก่อนหน้าพวกเขานอกจากพวกเขาจะกล่าวหาว่าเขาเป็นนักมายากลหรือเป็นคนเสียสติพวกเขาได้สั่งเสียกันในเรื่องนี้อย่างนั้นหรือแต่ทว่าพวกเขาคือกลุ่มชนที่ละเมิดซูเราะห์อัสซาริยาตอายะที่ 52 ถึง 53 ถ้อยคำที่ว่าเราได้แจกแจงสัญญาณต่างๆไว้แก่กลุ่มชนที่เชื่อมั่นหมายถึงเราได้แจกแจงหลักฐานต่างๆในการยืนยันการเป็นศาสนทูตซึ่งเพียงพอแล้วแก่บรรดาผู้ศรัทธาที่จะเชื่อมั่นและปฏิบัติตามรอซูลโดยไม่มีความจำเป็นใดๆแก่พวกเขาที่จะต้องทวินหาหลักฐานอื่นๆมายืนยันสำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นพระองค์อัลลอฮ์ทรงผนึกหัวใจของพวกเขาจึงทำให้การเห็นสัจธรรมของพวกเขาพร่ามัวซึ่งคนพวกนี้พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวถึงพวกเขาว่า
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
ความว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่ดำรัสแห่งองค์อภิบาลของเจ้าได้ยืนยันแก่พวกเขาพวกเขาก็จะไม่ศรัทธาและถึงแม้ว่าทุกสัญญาณใดมีมายังพวกเขาก็ตามจนกว่าพวกเขาจะได้เห็นการลงโทษอันเจ็บปวด โปรดดูซูเราะห์ยูนุสอายะที่ 96 ถึง 97